สวัสดีค่ะพบกับเว็บไซต์สมัครงานคุณภาพ nationjobs.com e ที่เป็นทุกคำตอบของการหางานและการหาคนกันเช่นเคยนะคะวันนี้จะมีงานอะไรมาอัปเดตกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ สถาบันการจัดการปัญญาพิวัตรเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนทุนในการก่อตั้งจากบริษัท CPL จำกัดมหาชนและได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้เปิดดำเนินการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษาทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทโดยเน้นหลักสูตรการเรียนทฤษฎีควบคู่กับการเรียนปฏิบัติเปิดรับสมัครบุคลากรในสายสนับสนุนตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการวิศวกรรมเจ้าหน้าที่วิชาการและงานทะเบียนและเจ้าหน้าที่ ทิ้งท้ายกันด้วยคอลัมน์หน้าอ่านเช่นเคยนะคะการยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับบ้านใหม่หลังแรกตามนโยบายของรัฐบาล ในการสนับสนุนให้ประชาชนที่ไม่เคยมีที่อยู่อาศัยเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองได้มีโอกาสซื้ออสังหาริมทรัพย์ประเภทอาคารพร้อมที่ดินหรือห้องชุดในอาคารชุดซึ่งมีมูลค่าไม่เกิน5ล้านบาทเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้นผู้ที่มีเงินได้ที่จะได้รับสิทธินี้จะต้องปฏิบัติอย่างไรและใช้หลักเกณฑ์ใดมาประกอบการพิจารณารับสิทธิ์กันบ้างติดตามอ่านเพิ่มเติมได้ในคอลัม e น์ Legal Advice เว็บไซต์ NationJobs.com ค่ะ ايه